สินค้าที่วางอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเราคัดมาแล้วจากแคตตาล็อกถูกดีสั่งได้ เราขอเปิดตัวปังๆแบบลดราคาไปเลยมากกว่า 60% สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทอง สินค้าที่วางอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยเราคัดมาแล้วจากแคตตาล็อกถูกดีสั่งได้ มาลดราคากันแบบถูกจริง ให้พี่ๆ partner เชียร์ขายกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าสินค้านาทีทองที่วางอยู่ข้างหน้าเนี้ยวันเสาร์อาทิตย์ที่ 8-9 เมษายนนี้ลดเท่าไหร่กันบ้าง ไปดูกันเลย เรามาเริ่มต้นกันที่นี่เลย จุฬาเฮิร์บสบู่ลำไยสูตรลดเลือนฝ้า อันเนี้ยเราคัดมาแล้วให้เป็นสินค้าเด็ดประจำเสาร์อาทิตย์นี้ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางสมุนไพรชื่อดัง แล้วก็มียอดขายปังมาตลอดเลย พาร์ทเนอร์เชียร์ขายได้ง่ายแน่ๆ บอกลูกค้าไปเลยของดีแบบนี้ถูกดีก็มีให้สั่ง แถมเสาร์อาทิตย์เนี้ยราคาถูกด้วย ราคาปกติที่คนอื่นเขาขายกัน 59 บาท เราไม่ขาย ในแคตตาล็อกถูกดีสั่งได้ 55 บาท เราก็ยังไม่ขายอีก เพราะว่าถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้ เราจะลดเหลือแค่ 49 บาท ประหยัดไปเลยค่ะ 10 บาท โห อันเนี้ยถูกมาก ๆ เลยค่ะพี่ๆ สั่ง 1 ก้อนประหยัด 10 บาท สั่ง 2 ก้อนประหยัด 20 สั่ง 3 ก้อน ประหยัด 30 โห ชวนลูกค้ามาสั่งตุนไว้เลย ไม่มีค่าส่งด้วยนะคะ ขอย้ำกันเลยว่านี่เลย ราคาลดแล้วลดอีกตามโปสเตอร์นาทีทองเนี้ยจะมีแค่ 2 วันเท่านั้น บอกลูกค้าไปเลยนะคะว่าถ้าพลาดเสาร์อาทิตย์นี้แล้ว จะต้องกลับไปสั่งซื้อในราคาปกติตามแคตตาล็อกของถูกดีสั่งได้แล้วนะคะ ชิ้นต่อมามีลูกค้าหลายคนเรียกร้องให้นำมาขายให้ถูกดีสั่งได้ เราเลยจัดให้ นี่เลยหม้อหุงข้าว นิวเวฟ ขนาด 1 ลิตร เราขอเปิดตัวปังๆ แบบลดราคาไปเลยมากกว่า 60% ราคาปกตินะคะ 890 บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้ ลดเหลือ 329 บาท ประหยัดไปเลยค่ะ 561 บาท หู ราคาถูกจริงแบบนี้ ชวนลูกค้ามาสั่งกันเลยค่ะ แล้วก็นี่มีรับประกันด้วยนะคะ แต่สำหรับสินค้าชิ้นนี้นะคะ เราขอจำกัดสิทธิ์การสั่งซื้อ 1 ชิ้นต่อ 1 เลขสมาชิกนะคะ เพราะว่าเราอยากให้สินค้าเนี่ยไปถึงมือลูกค้าหลายๆคน ชิ้นที่ 3 ผงซักฟอกโปรกลิ่น Sweet Floral มาในขนาด 1,800 กรัม ราคาปกตินะคะ 95 บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้ ลดเหลือ 85 บาท ถุงเนี่ยประหยัดไปเลยค่ะ 10 บาท พาร์ทเนอร์เชียร์ขายได้ง่ายมากเลยค่ะ บอกลูกค้านะคะไม่ต้องขับรถไปซื้อที่ไหนไกล เสาร์อาทิตย์เนี้ยมาสั่งกับถูกดีได้ราคาถูกด้วย ซื้อตุนกันไว้ได้เลยค่ะ ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองของเรานั้นคัดสินค้ามาตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนในชุมชน ให้พี่ๆ partner เชียร์ขายกันได้ง่าย ๆ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆนี้เลย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีของใช้แล้วก็ต้องมีของกินนะคะ ชิ้นต่อมาคอกาแฟถูกใจแน่นอน นี่เลยเนสกาแฟ Blend and Brew อันเนี้ยเป็นสูตรไม่มีน้ำตาล มีทั้งหมด 27 ซอง ราคาปกตินะคะ 106 บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้ ลดเหลือ 95 บาท ประหยัดไปเลยค่ะ แพ็คละ 11 บาท เฉลี่ยแล้วนะคะ เหลือแค่ซองละ3บาท52 สตางค์เท่านั้นเอง และเรายังมีนี่เลย น้ำส้มสายชูตาภูเขาทองขนาดแกลลอน 5 ลิตร มาเอาใจพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารกันอีกด้วย ราคาปกตินะคะ 89 บาท แต่ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทองนี้ลดเหลือ 79 บาท แกลลอนเนี้ยประหยัดไปเลยนะคะ แกลลอนละ 10 บาท ชิ้นนี้นะคะ เราคัดมาแล้วว่าซื้อเป็นแกลลอนน่ะ คุ้มกว่าซื้อเป็นขวดแน่นอน แถมสั่งซื้อกับถูกดีเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุ้มขึ้นไปอีก พี่ partner ถ้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวแถวๆร้านเนี่ย ชวนเขามาเลยบอกกวักมือเรียกมานี่เลย มาสั่งซื้อน้ำส้มสายชูที่ร้านถูกดีกันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถูกมากๆเลยค่ะ ใครที่ดูจบแล้วอยากได้รูปสินค้าแบบนี้ แบบนี้ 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 ไปนี่เลยค่ะ นี่กดลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอนี้ save รูปแล้วก็ส่งไปเชียร์ขายลูกค้ากันเลย รีบชวนรีบเชียร์ขายลูกค้าเลยนะคะ ให้มาสั่งซื้อสินค้าที่วางอยู่ด้านหน้านี้ ถูกดีสั่งได้เสาร์อาทิตย์นาทีทอง วันที่ 8 และ 9 เมษายนนี้เท่านั้น ราคานี้มีแค่ 2 วันเท่านั้นก่อนที่สินค้าพวกนี้ ราคาจะกลับไปเป็นราคาปกติในแคตตาล็อก ถ้าใครพลาดแล้วพลาดเลยนะคะ แล้วเสาร์อาทิตย์หน้า เราจะคัดสินค้าอะไรมาลดกันแบบถูกจริง PP Partner เชียร์ขายง่าย อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สแกนสั่งได้พร้อมกันทุกวันเสาร์เวลา 7 โมงเป็นต้นไป สมาชิกถูกดีมีสิทธิ์สั่งซื้อสินค้ารายการละ 3 ชิ้นนะคะ รีบชวนลูกค้ามาสั่งซื้อกันเลย